วันนี้พลอยมาบอก 9 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคริสต์มาสให้ฟัง เด็กๆบ้านไหนขี้สงสัยเราจะได้ตอบด้วยว่าจะคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงเนาะ
PINPOINT
ก่อนไปฟังช่วยกดไลค์แล้วก็ติดตามช่อง PINPOINT English กับ Facebook Fanpage ลูกเราต้องพูดอังกฤษได้พลอยทำคลิปเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษแล้วก็การสอนโฟนิกส์สำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ก็ดูได้รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ วันคริสต์มาสคือวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี วันคริสต์มาสวันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันสำคัญของศาสนาคริสต์ เพราะถือว่าเป็นวันเกิดของพระเยซู แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครรู้เลยว่าพระเยซูเกิดวันที่เท่าไหร่ พระเยซูมีความสำคัญกับคนที่นับถือศาสนาคริสต์มาก เพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาเพื่อส่งต่อคำสอนของพระเจ้าแล้วก็ช่วยไถ่บาป ชาวคริสเตียนก็เลยมีการเฉลิมฉลองวันเกิดของพระเยซู ซานตาคลอสเกี่ยวข้องยังไงกับวันคริสต์มาส ซานตาคลอสเนี่ยเป็นคำที่มาจากชื่อของบาทหลวงเซนต์นิโคลัสในภาษาดัตช์เขาว่ากันว่าเซนต์นิโคลัสเป็นบาทหลวงที่ใจดีมาก เขาชอบช่วยเหลือเด็กแล้วก็ผู้ยากไร้ มีเรื่องเล่าว่ามีผู้ชายยากจนคนหนึ่ง เขาจนมากจนไม่สามารถให้อะไรลูกสาวในวันแต่งงานได้ เซนต์นิโคลัสก็เลยแอบเอาทองหย่อนลงไปในปล่องไฟ ตกลงไปในถุงเท้ายาว พอตื่นมาลูกสาวก็เจอทองในถุงเท้าก็เลยกลายเป็นความเชื่อว่าถ้าแขวนถุงเท้าไว้ก่อนวันคริสต์มาสพอตื่นมาแล้วจะได้รับของขวัญจากเซนต์นิโคลัสหรือว่าซานตาคลอสนั่นเอง มีหลากหลายความเชื่อและก็เรื่องราวเกี่ยวกับต้นคริสต์มาส อย่างหนึ่งคือต้นคริสต์มาสเนี่ยมีรูปทรงสามเหลี่ยมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรวมกันของพระบิดา พระบุตร และพระจิต หมายถึงการเกิดใหม่และความเป็นหนึ่งเดียวการใช้ต้นสน Evergreen Tree มาตกแต่งก็หมายถึงพระเยซูที่มีชีวิตชั่วนิรันดร์เหมือนต้นสนที่เป็นสีเขียวตลอดทั้งปี วันคริสต์มาสทำไมถึงเป็นสีเขียวแดง สีเขียวมาจากต้นสน สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของผลแอปเปิลในสวรรค์ที่อดัมกับอีฟเก็บกิน แล้วก็เป็นสีเลือดของพระเยซูที่ตายบนไม้กางเขนด้วย สีเขียวและสีแดงยังเป็นสีของต้นและผลของ Holly Berry ที่หมายถึงความสุขและก็ความสงบ นอกจากสีเขียวกับสีแดงวันคริสต์มาสยังมีสีขาวและสีทองด้วย Christmas Eve คือวันก่อนวันคริสต์มาสซึ่งก็คือวันที่ 24 ธันวาคม หลายๆ คนมารวมตัวกันเพื่อทานอาหารมื้อพิเศษในวันนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนของขวัญกัน เราเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสยังไงได้บ้าง เรารวมตัวกันในวันคริสต์มาสเพื่อแสดงถึงความรักแล้วก็ใช้เวลาร่วมกัน เราจะแต่งบ้านด้วยต้นคริสต์มาสกับแสงไฟให้สว่าง แล้วเราก็จะร้องเพลงคริสต์มาสแคโรล เด็กๆจะตื่นมาเจอของขวัญในถุงเท้าที่ตัวเองห้อยไว้ แต่เขาว่ากันว่าต้องเป็นเด็กดี แล้วก็เป็นเด็กที่เข้านอนเร็วในวันคริสต์มาสอีฟเท่านั้นถึงจะได้ของขวัญจากซานต้า จบแล้วนะคะกับ 9 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคริสต์มาส ที่บ้านพอยเนี่ยบางปีก็แต่งต้นคริสต์มาสเหมือนกันนะ บางปีก็ไม่ได้แต่งไม่ใช่อะไรหรอก พอแต่งแล้วขี้เกียจเก็บผ่านเดือนธันวาไปนานเลยกว่าจะได้เก็บ แต่ของขวัญวันคริสต์มาสจะมีให้ตลอด ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกับเทศกาล ให้มีอะไรตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆ บ้านไหนแต่งต้นคริสต์มาสหรือทำอะไรพิเศษในวันคริสต์มาสมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง PINPOINT English กับ Facebook Fanpage ลูกเราต้องพูดอังกฤษได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
PINPOINT.